สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ กลับมาพบกับ FootballLife ครับทัศนบานๆด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องคนเก่าคนนี้คนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจาก ช่อง FootballLife ครับก็โดนแบนไปสองรอบนะครับ รอบแรกหนึ่งสัปดาห์ รอบสองนี่สองสัปดาห์ เรียกว่า อืมคางเหลืองกันเลยทีเดียวอ่ะเรื่องโทษแบนช่างหัวมันนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาด ถือว่าเป็นบทเรียนของแอดมินที่ละเอียดไม่พอแล้วกันขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ยังอยู่เคียงข้างกัน กลับมาลุยหน้ากันต่อ ในช่วงที่ช่องโดนแบนไปสองสัปดาห์นะครับ ก็ ติดตามทีมรักทีมเชียร์ของตัวเอง ล่าสุดที่ผมได้พากย์เสียงสดก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งประตูต่อสี่นะครับที่ผมกลับบ้านที่กาฬสินธุ์ไปเฝ้าคุณแม่ที่ไม่ค่อยสบาย หลังจากนั้นก็ติดตามเรื่อยมานะครับผนวกกับทางช่องของ YouTube เนี่ยโดนแบนก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ย้ายไป ติดตามหรือว่าย้ายไปพูดคุยกันนะครับ ทางช่องทางของแฟนเพจ Facebook FootballLife ที เอช ก็มีเพื่อนๆไปพูดคุยกันบ้างนะครับ ก็ กลับมาคลิปนี้มีอะไรที่อยากจะพูดถึงทีมเชียร์ของตัวเองหน่อยนะครับ รู้สึกว่ามันเข็นกันไม่ไหวนะครับ ส่วนแฟนๆทีมอื่นจะเข้ามาฟังผมแล้วนะครับ ทั้งขาประจำและขาจรเนี่ยแล้วคิดว่าผมจะมานั่งแก้ตัวอะไรก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของผู้ท่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือตารางคะแนนมันไม่เคยมันไม่เคยโกหกใครนะครับ ผมพูดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นปีที่แมนซิตี้ได้แชมป์ปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ หรือปีอื่นๆที่ทีมอื่นได้แชมป์นะครับ ตารางคะแนนผลการแข่งขันมันไม่เคยโกหกใครนะครับ ทีมไหนที่ทำผลงานได้ดีรักษาความคงเส้นคงวาได้มากกว่า ผลการแข่งขันมันมักจะดีและทีมก็ประสบความสำเร็จ ส่วนทีมไหนที่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดมานะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงทีมอื่น นั่นก็คือทีมเชียร์ของผมครับลิเวอร์พูล ทีมทีมนี้ผมรักมาไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จเรียกว่ามีแชมป์ประปราย แชมป์ใหญ่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ ที่เหลือก็กระปิดกระปอดได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกบ้างไม่ได้ไปบ้างนะครับ ถูกกระเซ้าเย้าแหย่กันตามยุคตามสมัยไป พอลิเวอร์พูลได้เจอร์เกนคล็อปมาคุมทีมนะครับ ทีมก็เริ่มที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานะครับ มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนตามสไตล์ของ เจ เค ค่อยๆซื้อตัวนักเตะเข้ามาทีละคนสองคนประติดประต่อจิ๊กซอว์ นะครับ ก็เกือบจะประสบความสำเร็จ ในช่วงตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามานะครับ เข้าชิงลีกคัพแพ้แมนซิตี้ เข้าชิงยูฟ่ายูโรปาลีกก็แพ้เซบีย่า หลังจากนั้น เกมในบอลถ้วย โดยเฉพาะถ้วยในประเทศเนี่ยของลิเวอร์พูลไม่ดีนะครับ ภายใต้การคุมทัพของ เจ เค ไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพหรือ เอฟ เอ คัพมักจะตกรอบตั้งแต่ไก่โหอยู่ตลอด ปีนี้ก็เหมือนกัน ขยับมาที่ เกม พรีเมียร์ลีกนะครับ ย้อนไปสองปีก่อนโน้นลิเวอร์พูลเก็บได้ถึงเก้าสิบเจ็ดคะแนน แต่ก็แพ้ความยอดเยี่ยมของแมนซิตี้ที่ได้เก้าสิบแปด ก็เสียแชมป์ไปแต่โชคดีที่เมื่อจบฤดูกาลแล้วลิเวอร์พูลสามารถเข้าชิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นปีที่สองติดต่อกันหลังจากก่อนหน้านั้นแพ้เรอัลมาดริดในนัดชิง นะครับ ก็ได้รางวัลปลอบใจมาแมนซิตี้เอาแชมป์ลีกไปลิเวอร์พูลเอาแชมเปี้ยนส์ลีกมานะครับ ขยับมาฤดูกาลที่แล้ว ก็เหมือนจะนำม้วนเดียวจบลิเวอร์พูลผูกความอาฆาตพยาบาทที่แหม่โดนแมนซิตี้คู่อริเหยียบปลายจมูกขึ้นไปคว้าแชมป์เถลิงบัลลังก์แชมป์อย่างน่าเจ็บใจ ก็รวบรวมสภาพกำลังนะครับต่อสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิง ผนวกกับฟอร์มของแมนซิตี้ไม่คงเส้นคงวาหลุดไปเอง แล้วก็ทีมอื่นๆก็ไม่มีทีมไหนที่ ฟอร์มดีมากพอที่จะขึ้นมาต่อก่อนก็ทำให้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะนำม้วนเดียวจบ แต่ก็นั่นแหละครับโควิดมา การแข่งขันยุติลง จนเกิดกระแสต่างๆนานาว่าจะถูกริบแชมป์ไหมจะถูกยกเลิกเป็นโมฆะต่างๆนานาไหมสุดท้ายแล้ว สถานการณ์ดีขึ้นคลี่คลายขึ้นการมาแข่งขันกันต่อลิเวอร์พูลแพ้บ้างชนะบ้างเสมอบ้างก็คว้าแชมป์ไปในที่สุดด้วยจำนวนเก้าสิบเก้าคะแนน ดีขึ้นจากปีก่อนที่เสียแชมป์ให้แมนซิตี้เก้าสิบเจ็ด สองคะแนน แต่ เมื่อขึ้นศักราชใหม่เมื่อขึ้นฤดูกาลใหม่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนรวมถึงผมด้วยนะครับเราสิ้นสุดการรอคอยสามสิบปีไปแล้วเราก็คิดว่า เจนคอปก็ยังอยู่ต่อสัญญายาวออกไปขุมกำลังหลักหลายคนก็ยังอยู่ นะครับ ไม่มีใครคาดคิดแล้วครับว่าออกสตาร์ทฤดูกาลมาอาริซงเบเกอร์จะเจ็บฟกิลฟานไดจะเจ็บเตียโก้คันตาร่าที่ได้มาจากไบเยิร์นมิวนิกจะเจ็บ และนอกจากนั้นก็ยังมีนักเตะคนอื่นๆเวียนกันบาดเจ็บ โดยเฉพาะในแดนกลาง เฮนโด มินเนอร์ เชมเบอร์เลน ชากิรี เกอิต้า ไม่เว้นแม้กระทั่งวิงแบ็กอย่าง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สัน รวมไปถึงกองหน้า และที่สำคัญที่มันหนักแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยก็คือเรื่องของเซนเตอร์ฮาฟ ฟานได้เจ็บก่อนเพื่อน มาติบออดออดแอดแอด โกเมสปักหลักได้พักหนึ่งเหมือนจะเป็นตัวหลักได้แล้วก็เจ็บยาวไปอีก จนตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่า ฟานไดโกเมสมาติบใครจะกลับมาลงเล่นได้ก่อนกัน เจ เค ใช้วิธีแบบขัดตาทับ แก้ไขกันเฉพาะหน้าเหมือนที่แมนซิตี้เคยแก้ไขปีก่อนที่ถอยแฟร์นันดินโญ่ลงไปเล่นอยู่เซนเตอร์ฮาฟ ปีนี้ลิเวอร์พูลถอยฟาบินโญ่ก่อนนะครับซึ่งเคยเล่นในสมัยที่ ค้าแข้งอยู่กับ อาร์ เอส โมนาโกที่ลีกเอิงฝรั่งเศส หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อมาติบก็เดี้ยงไปอีกคนโกเมสก็ไม่มีวี่แววจะกลับมา ผนวกกับ เจ เค ยังไม่ไว้ใจดาวรุ่งสองคนอย่างริชวิลเลียมกับแนทฟิลิปก็เป็นที่มาของกัปตันเฮนโดครับต้องถอยลงไปเล่นเซนเตอร์ฮาฟคู่กับฟาบินโญอยู่ แต่เมื่อ เฮนโดถอยลงไปฟาบินโญเจ็บอีก ก็กลายเป็นว่าเฮนโดกลายเป็นเซนเตอร์ฮาฟอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลไป สลับกับตำแหน่งอื่นๆที่มีบาดเจ็บมีเข้ามีออกโดยเฉพาะเจ้าหนูเทรนท์ที่เจ็บยาวไปพักหนึ่งพอกลับมาฟอร์มก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเพิ่งจะมาดูกระเตื้องขึ้นใน สองสาม นัดหลังแต่ผลงานของทีมก็ยังไม่ดี เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหลายคนถึงขนาดแซวว่าโอ้ สนามซ้อมแห่งใหม่ของ ในเครือกรุงไทยแอคซ่านี่มัน ไม่ได้ ทำพิธีเจิมไม่ได้ทำพิธีเบิกเนตรหรือเปล่าทำไมรู้สึกลิเวอร์พูลดวงซวยเหลือเกิน คือปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลเนี่ยมันอยู่เหนือการควบคุมนะผมอยากจะฝากถึงแฟนๆฟุตบอลทุกคนแหละทั้งแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนทีมอื่นๆด้วย คือถ้าเราไล่มาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงณปัจจุบัน เราจะเสร็จสังเกตเห็นว่านักเตะของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟมันมันบาดเจ็บจนไม่มีใครที่คิดว่ามันจะเป็นแบบณปัจจุบันผมก็ยังอึ้งไปเลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำได้ที่สุดคือส่งกำลังใจส่งกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจ นะครับแฟนที่เหมือนจะเชียร์จะแซวอะไรไม่รู้หรือว่าแฟนลิเวอร์พูลบางคนที่ไป เออแอบกัดแอบด่าชาวบ้านเขาอันนี้ผมก็ไม่สนับสนุนแต่แรกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อท่านไปว่าทีมอื่นเขาคุณก็ต้องรับผิดชอบขนาดผมไม่เคยไปว่าทีมอะไรก็ยังไม่ไหว นะครับก็ยังไม่ไหวเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามา แซวมาแขวะอยู่แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนั่นก็คือสีสันไปนะครับอยู่ในกรอบที่มันไม่ล้ำเส้นไม่ละเมิดสิทธิ์อันนั้นก็ไม่ว่ากันสนุกสนานกันไป สิ่งที่อยากจะมาพูดวันนี้นะครับย้อนหลังไปเลยแล้วกันหกนัด ผมหายไปนานสองสัปดาห์ขอระบายนะคลิปนี้ยาวๆหกนัดมีนัดไหนบ้าง แพ้เบอร์ลี่คาบ้าน ศูนย์หนึ่ง แพ้ไบรตันคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง แพ้แมนซิตี้ หนึ่งสี่ นะครับ บุกไปแพ้เลสเตอร์ สามหนึ่ง แล้วก็โชคดีหน่อยที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับนัดแรกบุกไปเยือนไลป์ซิกที่ เยอรมัน ที่สนามกลางที่ฮังการีนะครับก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็ เปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตันอีก ศูนย์สอง รวมแล้วลิเวอร์พูลแพ้ในบ้านสี่นัดติด ยิงได้ลูกเดียว ก็คือยิงแมนซิตี้ยิงนำก่อนด้วย นะ แล้วก็ ถ้านับเอาเฉพาะหกนัดหลังทุกรายการเนี่ยลิเวอร์พูลยิงได้สี่เสียสิบเอ็ด โอ้เป็นอะไรที่ ย่ำแย่มาก ย้อนกลับไปช่วงประมาณสักสิบนัดแรกของฤดูกาลนะครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีนัดโศกนาฏกรรมคือบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามา สองเจ็ด แต่นอกจากเกมนัดนั้นนัดเดียวเนี่ยลิเวอร์พูลยังถือว่าประคองตัวได้ดีในช่วงที่ฟานไดโกเมสหรืออาริซอนหรือตำแหน่งอื่นๆที่สลับกันบาดเจ็บยังประคองตัวได้ดีเพราะกองหน้ายิงประตู โมซาร่าขึ้นนำเป็นดาวซันโว มาเน่ฟิมิโนฟิมิโนอาจจะไม่ค่อยยิงแต่ได้มาเน่ได้ดีโก้โชต้าช่วยกันยิง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มหายห่วงเข้ารอบสบายๆแต่ในพรีเมียร์ลีกก็ยังประคองตัวได้ผมยังเคยพูดว่าอ๋อโอเคปีนี้ลิเวอร์พูลโชคดีอย่างหนึ่งคือเกมรับแม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่เกมรุกยังยิงประตูได้ มีโชตามาแบ่งเบาภาระของซาร่ามาเน่ได้ แต่ยังไม่ทันไรครับโชต้าเจ็บ จะเรียกว่าลิเวอร์พูลเริ่มสารวันเตี้ยลงก็คือตั้งแต่โชต้าเจ็บ หรือนัดสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลชนะมิดทิลแลนด์ เกมนั้นๆเนี่ย เจ เค เลือกให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในฐานะที่เป็นลูกหม้อ ของลิเวอร์พูลได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนที่จะเป็นโมซาร่าก็มีข่าวลือว่าซาร่าน้อยใจ จนอดีตเพื่อนร่วมชาติอียิปต์ของซาร่าออกมาบอกว่าโอ้ ซาร่าไม่มีความสุขนะครับแต่พวกสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลในแคมป์ซ้อมเนี่ยก็ออกมาสยบข่าวลือว่าไม่เป็นความจริง ซาร่ามีความสุขดี ซ้อมในสนามซ้อมก็มีรอยยิ้มเล่นหัวเราะสนุกสนานกับเพื่อนๆตลอดไม่ได้มีทีท่าแสดงภาษากายออกมาว่าไม่มีความสุขในสนามเขาก็ยิงประตูได้เรื่อยๆแม้ว่าจะมีแฟนลิเวอร์พูลบ่นกลด่าว่าหวงบอลอะไรบ้างก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องของกองหน้า นะครับยิงได้มันก็ดียิงไม่ได้ก็โดนด่าแต่นั่นแหละครับผลงานของซาร่าที่ใครต่อใครว่าฟอร์มตกก็ยังนำเป็นดาวซันโวและยิงรวมทุกรายการนี้ก็ทะลุเกินยี่สิบประตูไปแล้ว น่าจะยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปแล้วหรือแทบจะเรียกว่ายิงอยู่คนเดียวในช่วงหลัง เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ลิเวอร์พูลมันผ่านมาแล้วพร้อมกับ ช่วงที่ช่องของผมเนี่ยโดนแบนด้วยนะครับด้วยการละเมิด กฎชุมชนของ YouTube เขานะครับก็ไม่ได้เจตนาแล้วครับทุกคนก็ต้องดิ้นรนก็ต้องสู้ชีวิตคิดว่ามัน safe ดีแล้วแต่มันก็ผิดพลาดก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงไปนะครับแล้วหลังจากนี้ก็ห้ามทำผิดอีกจนกว่าจะถึงช่วงกลางเดือนพฤษภานะครับถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ก็คือช่อง FootballLife ก็จะปลิวหายไปจาก YouTube นะครับ ก็จะพยายามรักษามันไว้แล้วก็จะไม่ทำผิดกฎอีกนะครับ สองนัดถัดไปของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือการ บุกไปเยือนเชฟยู สุดสัปดาห์นี้ แล้วก็กลางสัปดาห์ประมาณน่าจะคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์ช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับลิเวอร์พูล ตอนนี้แอนฟิลด์ไม่ใช่นรกของทีมเยือนครับแต่กลายเป็นหลุมฝังศพของลิเวอร์พูลเอง เพราะฉะนั้นแฟนลิเวอร์พูลหลายๆคนนะครับ ที่เคย ไล่ล่าสถิติต่างๆของลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทใหม่ๆตอนนี้มันกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลจะต้องมานั่งเก็บสถิติว่าสถิติด้านลบ แพ้ในบ้านเยอะที่สุดแพ้ในบ้านติดต่อกันที่สุดไม่ชนะติดต่อกันในลีกเยอะที่สุด อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้แฟนลิเวอร์พูลจะต้องกลับมาย้อนมองแล้วก็ส่งกำลังใจทีมเชียร์ของตัวเองผมพูดมาเสมอว่าให้อยู่กับความจริงณวันที่ฟอร์มของทีมเราทีมเชียร์เราไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามนะครับพุ่งสูงขึ้น ถึงขนาดได้ลุ้นแชมป์นะครับนั่นคือช่วงที่แฟนฟุตบอลชื่นมื่น ออกอาการ ปลากระดี่ได้น้ำนะครับหวังถึงแชมป์หวังถึงความสำเร็จ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเรามันสารวันเตี้ยลงฟอร์มมันไม่เป็นไปดั่งใจ อันนี้เราก็ต้องอยู่กับความจริงและเราจะทิ้งทีมไปไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องมีใครหน้าไหนมาบอกผมว่าให้เปลี่ยนทีมเชียร์นะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ ทิ้งทีมของตัวเองในยามที่ทีมตัวเองแพ้แตกในยามที่ทีมตัวเองตกต่ำ คุณ ก็ไม่ควรจะมาเป็นแฟนฟุตบอลหรือไม่ควรจะเชียร์กีฬาทีมไหนไม่ควรจะเชียร์กีฬาอะไรแล้วบอกว่าตัวเองชอบคนนั้นตัวเองชอบทีมนี้ เพราะคุณ เป็นเพียงแค่พวกมาแสวงหาประโยชน์จากเกมกีฬาเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมทิ้งลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลตกต่ำ ผมก็ยังทำช่อง YouTube ต่อยังพากย์สด ยังทำคลิปยังพูดถึงทีมเชียร์ของตัวเองยังพูดถึงเกมลูกหนังชื่นชมในความสำเร็จของทีมอื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จเขาแน่จริงอย่างแมนซิตี้นี่เห็นไหมครับ ช่วงที่ลิเวอร์พูลขึ้นแมนซิตี้กับแมนยูอยู่อันดับ สิบสาม สิบสี่ ตอนนี้ลิเวอร์พูลสวนทางลงแมนซิตี้กับแมนยูพุ่งขึ้นมา มองในมุมบวกตอนนี้คือมองได้แค่ว่าโอเคอย่างน้อยที่สุดลิเวอร์พูลคงไม่รูดไปจนถึงอันดับ สิบห้า สิบหก ยังอยู่อันดับหกณตอนนี้ และก็มีแต้มตามหลังทีม top four ไปแล้วเนี่ย สามแต้มนะครับก็คือเชลซีนี่แหละเดี๋ยวจะมีคิวเจอกันในช่วงกลางสัปดาห์หน้าหลังจากลิเวอร์พูลไปเยือนเชฟยูเสร็จ นะครับก็ต้องมารอดูว่าเชลซีจะเป็นยังไงนี่ยังโชคดีนะ เอเวอร์ตันทีมที่บุกมาชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ย ก็ไปสะดุดกับเอเวอร์ตันเรียกว่าดีไม่ต่อเนื่องนะครับก็เลยยังไม่แซงลิเวอร์พูลแต่ว่าแต้มเนี่ยแต่ว่าจำนวนนัด เอเวอร์ตันยังแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดนะครับถ้าชนะได้ก็แซงลิเวอร์พูลเหมือนกันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลหล่นไปอยู่ที่เจ็ด แล้วไหนจะมีพวกอาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตัน ลีดอะไรพวกเนี้ยที่พร้อมจะทำแต้มไล่ลิเวอร์พูลขึ้นมาตลอดถ้าหากว่ายังไม่กระเตื้อง ตอนนี้เรื่องแชมป์ตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องพูดถึงห่างจาก จ่าฝูงอย่างแมนซิตี้สิบเก้าแต้มด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน ห่างจากแมนยูกับเลสเตอร์ที่มีสี่สิบเก้าคะแนนเนี่ยเก้าคะแนนสามนัด สามนัดกับอีกสิบสามนัดอ่าไม่ใช่สามนัดเก้าแต้มนะครับเก้าแต้มที่ลิเวอร์พูลตามหลังแมนยูกับเลสเตอร์อยู่เนี่ย กับอีกสิบสามนัดที่เหลือ ผมไม่อยากคาดหวังครับ ตอนนี้ให้โฟกัสไปที่เวสต์แฮมกับเชลซีก่อน เวสต์แฮมไม่ได้ดูถูกนะครับ ไม่ได้ดูถูกเดวิดมอยส์เลย แล้วก็ต้องชื่นชม แล้วก็ต้องปรบมือ ผมเชื่อว่า แฟนๆของปีศาจแดงเองหลายคน ที่อาจจะเคยชอบ หรือว่าแอบให้กำลังใจเดวิดมอยส์อยู่ก็คงจะแอบมองผลงานของอดีตผู้จัดการทีมอย่าง ใจจดใจจ่อเหมือนกัน ที่สำคัญ เวสต์แฮมได้ เจสซี่ลินการ์ดจนตอนนี้เรียกว่าเป็นมหาเทพลินการ์ดแห่งถิ่นอัปตันพาร์คไปแล้ว นะครับก็ได้ไปจากแมนยูและผลงานเทพมากนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วเป็นตัวสนับสนุนเกมรุกของเวสต์แฮมได้อย่างดี จนตอนนี้เวสต์แฮมพุ่งขึ้นมาอยู่ top four มีแต้มนำหน้าทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเรียบร้อย จะใช้คำว่าแชมป์เก่าหมดสภาพก็คงไม่แปลกครับ แม้ว่าข่าวล่าสุดก็จะออกมาอีกว่ากัปตันทีมจอร์แดนเฮนสันบาดเจ็บปิดเทอมยาวไปอีกคนหนึ่ง โอ้โห แฟนลิเวอร์พูลจุกในอก แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากส่งกำลังใจ You will never walk alone เพลงเพลงนี้ควรจะถูกร้องออกมาในช่วงนี้อย่างดังกระหึ่มที่สุดเท่าที่จะร้องดังได้ เสียดายครับที่ ด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสทำให้แฟนฟุตบอลเข้าสนามไม่ได้ ก็ต้องร้องเพลงและส่งกำลังใจผ่านหน้าจอนี่แหละครับ ผมเชื่อว่านักเตะ เจ เค คนที่เจ็บปวดที่สุดเคยหลั่งน้ำตาหลังเกมแพ้แมนซิตี้ วันที่เราประสบความสำเร็จเรายกย่องเชิดชูทุกคนที่มีส่วนร่วม แต่วันนี้วันที่พวกเราตกต่ำไม่ต้องไปหาใครมารับบาปครับ เจ เค เขาก็ไม่รู้ว่านักเตะจะบาดเจ็บขนาดนี้ เขาอยู่กับทีมซ้อมมีทีมแพทย์มีทีมงานที่มืออาชีพสุดๆ ไม่ใช่แค่พวกเราที่ดูผ่านหน้าจอแล้วแสดงความคิดเห็นอวดเก่งกันต่างๆ นานาเหล่านี้ เป็นกำลังใจให้ต่อกันนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งกันในยามที่ตกต่ำ ผมเชื่อว่า ท้ายที่สุดแล้วแม้ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะชวด top four ลิเวอร์พูลจะไม่มีความสำเร็จอะไรเลยโล่งๆ ไม่ได้ไป แชมเปี้ยนส์ลีกไม่ติด top four ไม่ติดยูโรปาลีกไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เหลือถ้วยเดียวเพียวๆ ตอนนี้ที่เป็นความหวังริบหรี่เหลือเกิน ถ้าฟอร์มการเล่นยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เรียกอาจคำว่าแชมป์ว่าวนี่อาจจะกระหึ่มโลกโซเชียลก็ได้ นะครับ แต่นั่นแหละแฟนลิเวอร์พูลอยู่กับมันมาแล้ว อยู่กับมันมาอย่างยาวนาน แฟนทีมอื่นๆเสียด้วยซ้ำ ที่ภูมิคุ้มกันยังน้อยเพราะ ยังไม่เคยอยู่ห่างจากความสำเร็จเหมือนกับลิเวอร์พูลที่ห่างมาถึง สามสิบ ปี นี่เป็นเพียงแค่บทพิสูจน์บทหนึ่งเท่านั้น ถ้าหากว่าคุณรักทีมเชียร์ของคุณจริงๆ ก็จงแสดงตัวออกมา เดี๋ยวมาพบกันแน่นอนกับช่วงสุดสัปดาห์นี้กับการพากย์เสียงสด ประเด็นแรกเลยโฟกัสไปที่เชฟยูกับลิเวอร์พูลจะกลับมาได้หรือไม่ เอาไว้ทีหลัง สิ่งที่ต้องการเห็นคือสปิริตความเป็นนักสู้ ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกับเชฟยูไม่ได้ต่างกัน ดาบคู่ทีมนี้ปีที่แล้วดุดัน สร้างปัญหากับทีมใหญ่ได้ทุกนัด แต่ปีนี้เข็นไม่ขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเช่นเดียวกับลิเวอร์พูล เมื่อมาเจอกันในยามนี้ใครจะทำผลงานได้ดีคว้าสามแต้มอีกหนึ่งทีมดิ้นรนหนีตาย อีกหนึ่งทีมต้องการอากาศหายใจอย่างที่สุดก่อนที่จะสิ้นลมหมดหวังในท้ายฤดูกาล กลับมาพบกับ FootballLife ครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้เจอกันแน่นอนครับ กับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ สวัสดีครับผม สู้